ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ เป็นจังไหนแน่นอ <laughs> มีผู้ใดกลับหัวบ่นอค่ะ เอ่อปู่ให้มาสี่เก้านะคะศูนย์สี่เก้าเนาะ เอ่อตอนแรกเพื่อนจะเอาสี่ไว้เทิงๆหลักเพื่อนจะเพื่อนก็เลื่อนศูนย์ขึ้นไปเทิงๆเพราะเราจะยึดติดตรงก็คือตั้ง มันก็หลายงวดแล้วได้ค่ะถ้าเกิดปู่เอาอันนี้มาไว้อยู่ข้างบนเนี่ย จะบอก อาอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้เนาะค่ะอันนี้เนาะแต่ ตอนนี้เพิ่นจะ มีวิธีบอกแม่ครูใหม่ว่าเอ่อ แม่ครูสังเกตมาอยู่นี่ประมาณสี่งวดแล้วเนาะค่ะถ้าตัวไหนท่านเอามาฝากตัวนั้นมักจะมาออกนะคะ บางทีก็จะเป็นศูนย์นะคะบางทีเป็นสอง เอ่องวดที่แล้วนี่สี่นะคะงวดนี้ท่านเอาศูนย์มาฝากนะคะเอาศูนย์มาฝากเพราะว่าเพิ่นให้ นาคที่เป็นผู้หญิงที่ที่ แม่ครู่ว่านาคมียิ่งไรแม่ครู่แม่ค่ะล่ะกะแม่แม่ครู่มุดน้ำไปจังใดค่ะข่างกันยังไปสีกันยังเสียเนาะค่ะขาข่างแม่ครู่กับข่างนาค เอ่อองค์นั่นเนาะค่ะก็คือสีกันแบบนี้นะคะก็คือจังแม่ครู่บอกว่า ยังไงแม่ครูก็มั่นใจว่ายังไงแม่ครูก็ถูกแต่จะถูกน้อยถูกมากนั่นก็คือ <laughs> แล้วแต่บุญบารมีเราเนาะเนาะค่ะแล้วแต่งบเข้าพร้อมเพราะว่า เอ่อ อ้าวตัวนี้ไม่ติด <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกช่องของเอ่อปู่ดำก่อนนะคะ แม่ครูลืมมือมันเอ่อไม่ขึ้นนะคะก็คือเป็นยังไงเนาะค่ะเอ่อมีผู้ใดกลับหัวบอเนาะค่ะ กะ อย่างอย่างที่บอกเนาะค่ะว่าเลขหกกับเลขเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะแต่ก็คือว่าล่ะค่ะค่ะผู้ใดที่เพิ่นเอ่อบ่มีงบเพิ่นก็บ่สามารถซื้อได้ถึงหกสี่หก เอ่อ หกสี่เก้าสี่หยังจังสี่แต่ว่าเลขมันแค่อยู่ในวงเนาะค่ะอยู่ในวงแล้วเพิ่นก็บอกว่าเอ่อกำไลแขนน่ะ เห็นไหมไปเอาคืนมานะเนี่ยเพิ่นสี่ใส่เกียรเกียรมันใกล้จะหลุดแล้วนะจึงเสียนไหมค่ะแม่ครู่ก็เลยเน้นเอาแต่อยู่ในวงเนาะค่ะก็จะเป็นเอ่อสี่ศูนย์เอ่อสี่เก้า แล้วก็เอ่อ แล้วก็เอ่อสามศูนย์นี่ แม่ครู่เฮ็ดเป็นตัวร่องไว้เนาะค่ะแม่ครู่ก็ซื้อบ่หลายแต่ตัวที่เก้าสี่นี้แม่ครูซื้อเยอะแล้วก็หกสี่นี่คือเป็นตัวกันเนาะค่ะมันก็เลยได้หน่อยเนาะค่ะได้หน่อยก็เลยโอ้เสียใจอยู่เนาะค่ะ เอ่องวดนี้ของปู่ก็คือสอบผ่านนะคะก็คือเข่าไปเนาะค่ะเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันเนาะค่ะถ้าผู้ใด บอบอ บอถิ่มนะคะบอถิ่มว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันยังไงก็ได้นะคะ ส่วนเลขหลักหน่วยเนาะค่ะหลักหน่วยเข้าเนาะค่ะก็คือ สี่ เนาะค่ะคือ สี่ แต่ สี่ มันมาถึงหลักหน่วยหลักสิบเลยเนาะค่ะหลักสิบของคุณตางวดนี้พลาดเนาะค่ะพลาดแต่ว่าเลขหลักหน่วยของเพิ่นกับบ่พลาดเนาะค่ะหลักร้อยงวดนี้ก็พลาดนะคะสำหรับเลขของคุณตาเนาะค่ะ เลขดับเนาะค่ะขันเทพอิลิ เลขเลขดับนี่โคตรขันเทพเลยเนาะค่ะก็คือดับเอ่อ ดับสองเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่คือดับสองดับอยู่ค่ะ มันก็จะเฮ็ดให้เฮาเอ่อ บ่บ่เปลืองเนาะค่ะบ่เปลืองงบประมาณสมมติว่าอย่างที่ปู่ให้มาเก้าสองเนาะค่ะแม่ครู่ก็จะบ่ซื้อเลยแม่ครู่บ่ซื้อแม่ครู่กลับไปซื้อหนึ่งเจ็ดแทนเนาะค่ะหนึ่งเจ็ดแทนศูนย์เจ็ดแทนจังซี่เนาะก็คือประหยัดต้นทุนลงไปอีกก็คือบ่ซื้อสองเก้าเนาะ งวดนี้แม่ครูก็ได้แล้วนะคะสำหรับเลขดับเนาะค่ะแล้วก็จะมีอีกเจ้าหนึ่ง แม่ครูเสียดายนะคะบ่ได้ไปนำเสนอ บ่ได้บ่ได้นำเสนอเนาะเพราะว่าเอ่อแม่ครูเลยว่าอ๋อมันเลขตัวเดียวกันอยู่จังเสียเนาะค่ะแต่ต่อไป เอ่อแม่ครูจะบ่บ่เฮ็ดจังซั่นแล้วเนาะค่ะก็คือแบบว่า ของเขาเป็นยังไงก็จะเขียนแบบนั้นก็คือแบบว่าถ้ามันชนกันก็ให้มันชนกันจังเสียเนาะค่ะสำหรับเอ่อ เอฟ ซี ใจดีเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจะเอ่อโทรสอบถามก่อนว่าเอ่ออยู่จังหวัดไหนจังเสียเนาะค่ะหรือว่าซื้อหยังจังเสียเนาะค่ะไม่ว่าเป็นภาษาอังกฤษก็เลยเอ่อแต่เพิ่นจะส่งให้แม่ครูตลอดเด้ค่ะแต่เอ่อข้างล่างให้มา เจ็ด เจ็ดหกเนาะแต่ข้างบนเด่นสี่เด่นสี่ให้มาสี่ศูนย์สี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าเอ้ยสี่แปดสี่เก้านะคะแม่ครูก็เลยบอกว่าอย่าลืมสี่เจ็ดเด้อถ้ารูดก็อย่างที่แม่ครูบอกแม่ครูรูดเนี่ยก็คือรูดสี่นะคะก็จะมี สี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าสี่แปดแม่ครูซื้อจังสั่นเนาะค่ะแม่ครูบ่เว้นเนาะบ่ได้เว้นเป็นอย่างได้ซื้อสี่หกเพราะว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันก็เลยได้ซื้อแบบนั้นเนาะแม่ครูจะย้ำอยู่เสมอว่า สี่กับเก้าตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าพลาดเนาะค่ะ งวดนี้เลขดับเลขหยังเนาะค่ะ ดับบนเลขดับบนห้านะคะแต่สามารถดับได้ห้า ห้านี้นะคะดับหน่วยสิบร้อย คืออันใดติดหาเฮาสามารถตัดถิ่มได้เลยเนาะค่ะตัดถิ่มได้เลยบ่ต้องเอาบ่ต้องเอาเลยค่ะ เพราะว่างวดนี้มันหลายงวดเดี๋ยวได้ค่ะตั้งแต่ที่แม่ครู่เอ่อยังไม่ได้เอาลงกลุ่ม เอ่อแล้วก็ยังบ่ทันได้เอาลงช่องจังสี่เพิ่นก็ให้มาก่อนเนาะค่ะถ้าเลขออกปุ๊บ เพิ่นจะเฮ็ดทันทีเฮ็ดแล้วประมาณตีสี่ตีห้าเพิ่นจะส่งให้แม่ครูเลยนะคะสำหรับเลขดับ ถ้าเลขหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยติดห้าตัดทิ้งได้เลยนะคะ ก็ดีใจอยู่เนาะค่ะดีใจอยู่ที่แบบว่าเราได้ออก พี่ เอฟ ซี ใจดีนะคะที่เพิ่นส่ง สูตรดีๆเด็ดๆมาให้กับแม่ครูเนาะค่ะอย่างน้อยๆ เอฟ ซี ของแม่ครูก็จะประหยัดต้นทุนลงเนาะค่ะงวดนี้เด่นศูนย์นะคะเด่นศูนย์ศูนย์มาฝากนะคะ แม่ครู เจอลอตเตอรี่ที่ไหนจะเอาศูนย์แปด ศูนย์สี่ ก่อนนะคะ เจอลอตเตอรี่ที่ไหนแม่ครูจะเอาศูนย์แปด ศูนย์สี่มา เอาเอามาไว้ก่อนเนาะค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเขาไอ้นี่ก็จะเอาไปซื้อไว้แล้วก็เพื่อจะเอ่อ เอามาฝันมึงเนาะค่ะแล้วแม่ครูจะให้จับหลักอีกแบบหนึ่งนะคะ สังเกตมึงสำหรับผู้ที่ไปเล่าบ่อยๆเนาะค่ะ ไปเล่าบ่อยๆ สังเกตดูว่าลาวจนกว่าเลขเลขไทยเฮาสิออกมันออกอีหยังงวดที่แล้วลูกศิษย์แม่ครูบอกว่าให้ระวังหกนะ แม่ครูลืมเอามาจับใส่ไหมค่ะมาจับใส่กับซีจะได้แบบลงหลายๆจังเสียนไหมค่ะก็คือของลืมก็เลยบอกลูกศิษย์ว่า ถ้า ถ้าเลขเล่ามันมาอีหยังดูดู พอแม่ครูสังเกตว่าเลขลาวน่ะถ้ามันออกอย่างมันจะออกไปจังสี่ แล้วแม่ครูจะดูว่าแปดมันคือมันออกสี่แปดนั่นบ่คะ แม่ครูจะมึงว่ามันจะเดินแปดบอหรือมันจะเดินอะไร รอบเอ่อก่อนก่อนที่มาน่ะมันเดินหกมันเดินหกมาตลอดเนาะค่ะ เพราะว่าเอ่อ เสียดายเนาะค่ะเสียดายเสียดายช่วงที่เอ่อ เราน่าจะได้แล้วแต่เราไม่ได้เนาะค่ะ เฮาเฮาบ่ได้เนาะค่ะใจยังใดกะเอ่อ ผู้ใดไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้ก็ลองมึงเด้อค่ะเอ่อศูนย์แปด ไปคู่มีความรู้สึกจังคันนะคะเอาศูนย์แปดตัวเดียวก่อนอันอื่นค่อยว่ากันเนาะแม่คู่มัก ละแม่คู่ ศูนย์แปด ศูนย์สี่นี่แหละเพราะว่านาคนาคที่แบบแม่ครูบอกว่าอันนี้สวยเห็นไหมคะที่เป็นแบบเข้าอย่างสวยแต่ว่าเป็นผู้หญิงอ่ะ เพิ่นเอาศูนย์มาฝากแม่ครูแม่ครูก็เลยว่าล่องมึงเด้อค่ะล่องมึงว่าเอ่อถ้าเกิดเราไปหยิบลอตเตอรี่มาเนี่ย เขาจะฝันดีบอเนาะค่ะแต่ยังไงทุกคนก็เอาศูนย์ไว้ก่อนนะคะส่วนเลขดับนะคะดับได้สนิทเลยขันเทพเลยเนาะค่ะก็คือห้าเนาะค่ะห้านี่คือเลขดับเนาะค่ะก็ดีใจน้ำผู้ที่ถูกเนาะค่ะแม่ครู่ได้นิดเดียวได้นิดเดียวอีหลีค่ะบ่ได้หลายเนาะค่ะก็ดีใจน้ำผู้ที่ถูกก็เสียใจน้ำผู้ที่บ่ได้เนาะค่ะแล้วแม่ครูก็เสียใจมากๆเลยเนาะค่ะที่ ตัวเลขของปู่ บ่ตรงเนาะค่ะบ่ตรงก็คือมันกลับหัวเนาะค่ะแล้วก็ ปู่บอกว่าสี่อยู่ข้างหลังจังเสียเนาะค่ะ เอ่อมัน มันก็อยู่ข้างหลังอะค่ะแต่ มันเป็นสี่สี่ เนาะถ้าเพิ่นถ้าถ้าจะว่าเพิ่นผิดกับบ่แมนอีกเนาะค่ะกับบ่แมนอีกเพราะสีมันอยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเนาะข้างหลังอยู่แต่โอ้ย ตอนแรกท่านบอกว่าสีอยู่ข้างหน้านะคะและทีนี้ท่านมาเห็นว่ามันอยู่ข้างหลังอาจจะเป็นว่าซีซีนี่แหละค่ะแต่ละแต่แม่ครู่ก็เห็นแค่วันนาคไม่ยิ่งไล่แม่ครู่แม่ครู่ก็บ่ตีอันอื่นเนาะค่ะแม่ครู่ก็ตีแต่ศูนย์สี่หรือว่าหรือว่าก็ฮ้องว่าอ่ะ กู คือคือแบบว่าของหลุดลงหลุดลงห้องจังซี่เนาะค่ะแม่ครู่ก็เลยนึกว่า เอ่อยังไงก็มีสี่แต่ยังไงจะเป็นศูนย์หรือว่าอยู่ในวงกลมยังไงก็ไม่พลาดเนาะค่ะส่วนมากแม่ครู่จะจะคิดว่าเลขมันอยู่ในวงกลมเฮ็ดจังได๋ก็ถูกจังซี่เนาะค่ะก็เลย เสียใจค่ะเสียใจที่แบบถ้าเป็นสีเก้านี่จะจะได้เยอะเนาะค่ะได้เยอะแล้วก็รู้สึกว่าเฮาจะเฮ็ดเอ่อองค์ปู่พญานาคไปได้จังซี่เนาะค่ะตอนนี้ก็คือถ้าขององค์ปู่ดำเนี่ยวันนี้น่าจะเสร็จนะคะคือเสร็จเลยนะคะแต่ว่าเอ่อแม่ย่านี่ก็คงจะอยู่ประมาณ สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับแม่ย่านะคะกะขอขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านที่เขามาร่วมทำบุญนะคะตอนนี้เนาะค่ะก็คืองบประมาณของเฮาน่ะเอ่อ เหลือน้อยจริงๆเนาะค่ะเหลือน้อยจริงๆแล้วก็เอ่อบ่รู้ว่าที่งบประมาณเฮามีอยู่นี่จะไปต่อได้ซ้ำใดเนาะค่ะแล้ว พี่คนที่เป็นหลักให้เรางวดนี้เขาก็ไม่ถูกเนาะค่ะ <laughs> พี่เขาไม่ถูกแม่ครูนอนไม่หลับเลยเนาะค่ะนอนบ่หลับเสียใจกับพี่เพิ่นเนาะค่ะ เสียใจกับตัวเองด้วยเสียใจกับพี่เขาด้วยแล้วก็สงสารกันทั้งสองคนเลยเนาะก็ บ่รู้จะอธิบายว่าจังใดเนาะค่ะเมื่อเราทำแล้วเราต้องทำให้เสร็จจังเสียเนาะทำให้เสร็จเราจะเดินยังไงทำยังไงถึงจะไปต่อได้หรือว่าเราจะหยุดเนาะค่ะ คือค่ะเฮาพ่นสีไปได้ซ้ำใดเฮาก็พ่นซ้ำนั่นหรือว่าเฮาเฮ็ดไปซ้ำใดได้ซ้ำนั่นก็เอาไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนแต่ว่า เราเราทำมาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะมาหยุดไว้นิดนึงมันมันก็น่าเสียดายจังเสียเนาะค่ะ ก็ถ้าผู้ใดสนใจเนาะค่ะจะเป็นการซอยเหลือแม่ครูอีกทางหนึ่งเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจะลงหมายเลขโทรศัพท์ให้เนาะค่ะคือ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด เก้า นะคะเสื้อที่แม่ครูใส่นะคะจะเป็นเสื้อขององค์ปู่คอกลมนะคะคอกลมจะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะคอปกจะอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะคะ อันนี้ถ้าผู้ใด ซื้อเสือนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินต้นทุนหรือกำไรแม่ครูเอาไปสร้างปู่หมดเลยเนาะค่ะก็คือ ถ้าผู้ใดสนับสนุนเสือของแม่ครูเนาะค่ะก็คือเอาไปสร้างปู่ทุกบาททุกสตังค์เลยค่ะทั้งต้นทุนและ กำไรเนาะค่ะก็เอาไปสร้างปู่เบิดเลยค่ะตอนนี้คืองบประมาณเราจะหมดแล้วเนาะค่ะจะหมดแล้วแล้วกะใกล้จะเสร็จแล้วเนาะค่ะใกล้จะเสร็จแล้วเอ่อจังใดค่ะ เอฟ ซี เอ่อรักแม่ครู ยังติดตามแม่ครูอยู่หรือรักปู่เนาะค่ะก็ซอยกันสนับสนุนเสือของปู่เด้อค่ะจะได้สร้างองค์ปู่เสร็จตอนนี้เราทำไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะหรืออีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วค่ะจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านที่เขามาร่วมทำบุญแล้วเขามาซื้อเสือกับแม่ครูเด้อค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ